เด้อครับพี่น้องมื้อนี้พาหลานกินข้าว อันนี้ ต้มตีนไก่ นะ เนื้อทอดไก่ทอดปลาทอด มาแซ่บๆกันเด้อพี่น้องกินข้าวแลงครับมื้อนี้ กล้องก็สิบ่ เห็นมุมปานใด ถ่ายตามธรรมชาติแบบพี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่ หลายอย่างหลายแนวอันนี้เนื้อทอดนะพี่น้องเอ้ย เนื้อทอดนี่ บ่แม่นในบักขามนี่ <laughs> บ่แม่นในบักขามทอด หลานก็กิน มันก็มักเผ็ดเลย
กินมาดู กินมา
กินแล้วลูก บอกกันหยังก็เว้าได้ บ่เป็นหยังดอก มาเลยครับเด้อแซ่บๆมากัน ไปยังเก็บ <laughs> งามมา มาหาปะ อยู่กับหลาน อยู่กับหลานสองคน หลานนี่มีสองคนนี่หลานสองคนนี่ผู้หนึ่ง
สวัสดีจ้า
คนอ้วนนะครับ <laughs> อันนี้คนจอยนะครับ ฝากพี่น้องคนเลยคนแจ้งคนอ้วนคนจอยนี่เด้อครับ ฮะ กินข้าวว่ามันย้อนลงปอง ไปกินน้ำเออ แล้วไปกินเล็บมือนางน้ำจะเก็บนะเด้อ เป็นจะแซ่บได้ไงไปนะมานะพี่น้อง เล็บมือนางงาม ต้องใช้เลยเพิ่มเขาอีก น้องกิ๊บที่เพิ่มเขาวะ อาหารหลายอย่างครับ อยู่กับหลาน ก็ได้ อันนี้เจียวกรอบๆถ้วยเก่าแล้วพี่น้องนะ จุกับปลา ปลาทอด จับลูกเขา อันนี้เนื้อทอด มีทั้งปลาทั้งเนื้อครับ น่าข้าวปุ้นกินบ้าง ข้าวปุ้นกับนี่ครับ นี่ผักข้าวปุ้นไม่น่าข้าวปุ้น เลือกกินเอาแต่มันนั่งหลาย ไม่หนา จะคำนี้หรอ เสียงเพิ่นเอาบุญกฐินนะครับ จุดพลุแจกบุ้มบั้มบุ้มบั้ม